สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้ มาให้ท่านผู้ชมดูต้นไม้มงคลมา return อีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เป็นอย่างน้อคุณตาวิถีไทยเอามา return นี่ ต้องเป็นไม้มงคลแน่นอนใช่ไหมคุณตาวิถีไทยถูกต้องครับนี่ ท่านผู้ชมสังเกตดูต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้า นี่ที่อยู่ตัวนี้ได้โบแม่นตัวที่อยู่ด้านหลัง2อัน3อันนั่นนะ อันนั้นรีวิวแล้วรีวิวแล้วเนาะเอาเพิ่นมาเป็น background เฉยๆนะเอาเพิ่นมาเป็น background เฉยๆสองด้านนี้ก็คือนี่ เสน่ห์ขุนแผน และ เสน่ห์นางพิมพ์เห็นบ่ ที่โท ต้นคล้าใช่ไหมคุณตาวิถีไทยใช่ คล้าขุนแผนเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ท่านผู้ชมนี่ ใบบักใหญ่ขุนแผนเนาะผู้ชายมันต้องโตใหญ่ๆอกโอกขึ้นได้เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ใบลาวนี่ งามเป็นลายสักแสกสักซาก แล้วมาเสน่ห์นางพิมพ์เห็นบ่ นางพิมพ์ต้องละเอียดอ่อนเส้นเล็กๆละเมียดละไมนะละเมียดละไม <laughs> มื้อนี้คือเอามาคู่กันเพราะว่า เขาคู่กันนี่ ขุนแผนกับนางพิมพ์เห็นบ่คล้าขุนแผนคล้านางพิมพ์เสน่ห์นางพิมพ์ คุณตาวิถีไทยฮู้ได้จังไดว่านี่คือนางพิมพ์อันนี้คือขุนแผนคุณตาวิถีไทยก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็ search เข้าไป คล้านางพิมพ์ คล้าเสน่ห์นางพิมพ์คล้าเสน่ห์ขุนแผนนี่เข้าไปเบิ่ง เวลาปลูกนี่ก็ต้องปลูกคู่กัน นี่นกก็มาอีกแล้วท่านผู้ชมนั่นนะเห็นบ่ ตัวดำๆนี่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 ถึงกล้วยนี่นี่นี่ คุณตาวิถีไทยมาคราครั้งไหน ก็จะมีนกบินมาเป็นกำลังใจให้นี่ บินไปทางพุ่นล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นก็สิบินมานี่อีกนะ โบราณเพิ่นว่าเวลาปลูกต้นไม้นี่ต้องปลูกคู่กันนะเสน่ห์ขุนแผน คล้านางพิมพ์คล้าเสน่ห์นางพิมพ์เวลาปลูกกัน มันจังแมทคู่กันนะเพราะเราคู่กันมันว่า <laughs> เหมือนใน นิทานเนาะนิทานหรือวรรณคดี เรื่องขุนช้างขุนแผนถ้าจำบ่ผิดก็คือ แต่งโดยสุนทรภู่แม่นบ่หรือในใดหรือว่าเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์มีตัวตนจริงๆไหม บางคน บอกว่านี่คือนิทานพื้นบ้านนิทานประวัติศาสตร์ที่สร้างตัวละครขึ้นมานะ นางพิมพ์ หรือ ขุนแผน ปาทิโททิโทที่เฮาได้เฮียนเนาะหรือเบิ่งในหนังในหยังในเขาเฮ็ดออกมาหลายอย่างทั้งหนังนวนิยายทั้งละครทีวี ทั้ง นิทานพื้นบ้านเห็นบ่ในละครในหนังในหยัง เฮามาพูดถึงต้นไม้ของเฮาบัดนี้ เป็นหยังชื่อจังไปคล้องจองกับ ตัวละครเนาะ ขุนแผนที่เฮาได้เบิ่งในละครในนวรรณคดีหรือในประวัติและนิทานประวัติศาสตร์นี่ละครประวัติศาสตร์นี่ ขุนแผนเป็นชายหนุ่มรูปหล่อนะมีเวทมนต์คาถาเป็นผู้ชายที่เก่ง อยู่ในระดับที่แบบ เป็นผู้ชายที่แบบ ชายไทยอะว่าง่ายๆไป หุ่นหล่องามสมาร์ท มีอาชา เป็นเพื่อนขึ้นมาขึ้นหยัง และก็มีกุมารทอง เป็น ผู้ช่วยนะ นางพิมพ์ นี่ เป็นภรรยาของขุนแผนอันนี้ จำดีๆได้คุณตาวิถีไอ้บ่เว้าอย่าเว้ามั่วอย่าเว้ามั่วเด้ อ่านไปอ่านศึกษาเบิ่งวรรณคดีดีๆแล้วจังมาเว้ามันเว้าไปมันผิด นิทานเขามันเว้าผิดเว้าเพี้ยนไปมันบ่ถูก ถ้าจังสั้นคุณตาต้องบอกว่าถ้าหากว่าละครที่คุณตาวิถีไทยเว้าไปตัวละคร มันผิดมันเพี้ยนไป ก็ขออภัยเนาะท่านผู้ชมเนาะมันบ่แม่นคุณตาวิถีไทยขุนแผนน่ะเป็นแค่ตัวละครหรือว่าบางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ขุนแผนมี คนเป็นคนจริงๆนะ ที่เขาเขียนเป็นตำรับตำราเรื่องเล่ามาจริงๆมีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะท่านผู้ชมเป็นหยังคนจังตั้งชื่อคล้าอันนี้ว่าคล้าขุนแผน มีความงามอันนี้เป็นอย่างตั้งชื่อคล้าเสน่ห์นางพิมพ์เนาะ เป็นคล้าที่ สวยงามไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้คุณตาวิถีไทยตามที่ได้ร่ำเรียนมา ต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนออกในเวลากลางวันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้ใบหญ้าในเวลากลางวันนี่มันสิรู้สึกสดชื่นเห็นบ่ ต้นไม้ต่างๆสิคลายออกซิเจนออก เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆอยู่ใต้ต้นไม้อะไรนี่ มันสิรู้สึกสดชื่นเวลาสูด นี่ สูด ลมหายใจเข้ามันก็มีแห้งนะสูดได้เต็มปอด และ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ ครู ยกเอาต้นเสน่ห์ ขุนแผนอันนี้เข้ามาแล้วก็บอกว่านักเรียนวันนี้ครูยกเอาต้นเสน่ห์ คล้าเสน่ห์นางพิมพ์และคล้าเสน่ห์ขุนแผนมาให้พวกเธอวาดพวกเธอสังเกตความแตกต่างของทั้งสองเสน่ห์ นะเสน่ห์ขุนแผนก็จะมีเส้นที่หนาขึ้นนะเส้นที่ เข้มแข็งขึ้นนะ สมชายชาตรีฮึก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  นะเข้ม ส่วนเสน่ห์นางพิมพ์นะคล้าเสน่ห์นางพิมพ์นี่เส้นสีละเอียดอ่อนนะเบาบางสีก็สีอยากจางๆเพราะเป็นผู้หญิง นะละเอียดอ่อนนะใบของเรานี่เห็นบ่เส้นของเรานี่ บ่หนาปึ๊กคือเดียวกับผู้ชายนะ <laughs> อธิบายให้นักเรียนได้รับทราบความแตกต่างระหว่างสองคลา ในระดับมหาลัย อาจารย์ได้มอบหมายให้นิสิตนักศึกษา ชั่วโมงในชั่วโมง พฤกษศาสตร์เอกนี้เฮียนเกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้าอย่างเดียวเลยนะพฤกษานานาพันธุ์ แล้วมื้อนี้ อาจารย์ตั้งโจทย์ให้นิสิตนักศึกษาไปหาข้อมูล เกี่ยวกับต้น คล้าขุนแผนและคล้านางพิมพ์ คล้าเสน่ห์ขุนแผนและคล้าเสน่ห์นางพิมพ์ ไปเอาข้อมูลมานะ ประวัติความเป็นมามาเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหน ของประเทศไทยหรือไม่นะถ้าเป็นของต่างประเทศนี่มีชื่อว่าอะไร และ ทำไม ถ้าเอาเข้ามาจากต่างประเทศนี่ ทำไมใครถึงตั้งชื่อว่าเสน่ห์ขุนแผนหรือเสน่ห์นางพิมพ์ไปเอามา คนสิได้เจาะลึกหาข้อมูลบางคนนี่เอามาปลูกซื่อๆเว้าแต่เขาเสน่ห์ขุนแผนว่านเสน่ห์นางพิมพ์แต่ก็บ่ฮู้ประวัติว่าเป็นต้นไม้ของประเทศไหนกันแน่หรือ ทำไมถึงเรียก ขุนแผนและนางพิมพ์ นิสิตนักศึกษานี่ก็สิไปสืบค้นหาใน Google ในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook นะเพื่อที่สิเอามาลงมารายงานมา present หน้าห้องให้ ครูให้อาจารย์ได้ให้คะแนน ทำเป็นรูปเล่มนะเพื่อเสนอรายงาน อาจารย์ก็บอกว่า เออเอาละพวกเธอหามาแล้วก็ดี เพราะว่าเอาข้อมูลที่พวกเธอหามาเนี่ยโหลดลงในเว็บไซต์นะ สร้างเว็บไซต์ขึ้นมา และก็เอาข้อมูลที่พวกเธอหามานี่ไปลงโหลดลงนะใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับคล้าเสน่ห์ขุนแผนและคล้าเสน่ห์นางพิมพ์ ก็เข้าไป search เบิ่งในเว็บไซต์ของพวกเรา นะใครที่มี YouTube อยู่แล้วก็ลง YouTube ไว้ ลงเว็บไซต์ ลงเพจ ลงTikTok นะ Instagram ลงไว้ ใครที่ต้องการ ซื้อพวกเธอขายเลยนะ เปิด Inbox นะขาย ส่งทางอินเทอร์เน็ต ส่งทางเคอรี่ ส่งทางไปรษณีย์นะ จำหน่ายเรียนกับอาจารย์นี่จบออกไปต้องมีรายได้ สร้างรายได้นะ สามารถสร้างรายได้ได้เลย บางคนเฮ็ดเป็นอาชีพ อาชีพหลักอาชีพเสริมก็ได้เนาะเอาไปปลูกเอาไปปลูกเอาไปปลูกขยายพันธุ์ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเห็นบ่ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเฮาสิไปเบิ่งตามตลาดต้นไม้ต่างๆนี่สิ มีขายแล้วก็เป็นราคาพร้อมได้นี่ฟอร์มก่อใหญ่ๆแบบนี้ นี่น่าจะ500ขึ้นหรือ600ถึง700อันนี้ก็เหมือนกันนี่นางพิมพ์นี่ อาจจะ3ใบนี่น่าจะ300 400ขึ้นฟอร์มนี่นะ ฟอร์มนี้ ถ้า ก่อใหญ่ๆขึ้นก็แพงขึ้นตามสภาพของต้นไม้เนาะ <laughs> เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ โฆษกพิธีกร ออกมาเว้าหน้าเวทีนะ ฮัลโหล test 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 เพิ่นว่าเพิ่นอยาก test ก่อนเนี่ย แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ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  หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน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  มารับต้นไม้มงคลคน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 ละหนึ่งต้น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 จากเจ้าภาพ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 เพิ่นว่า <laughs> ลืมปิดแอคโคปิดบ่ทันเว้าก่อนนะยายเราก็มา FC ของ พิธีกรรูปหล่อนะกินข้าวลาบแดงแกงมักผักถ้าเป็นงานนี้นี่ต้องรู้แล้วเป็นงานบุญนะถ้าลาบแดงแกงมักผัดบ่แม่นโต๊ะจีนนะเป็นโต๊ะธรรมดานะ ปะคำเข้ามา พิธีกรก็อยากเงี่ยงหูไปเบิ่งอยากฟังยายอยากเว้าค่อยๆแน่เนาะเอาไม้ไปเอาไม้ลืมเอาไม้ไปจ่อใส่ในปากยายเอายายมามามาคนย่างเข้ามา พิธีกรรูปหล่อหล่อหล่อเพิ่นว่า ยายขอสองต้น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 เพิ่นว่าออกไมค์พร้อมเด้ <laughs> ถอดไมค์บ่ทัน เสียงยายก็เลยเป็นเอ็กโคไปนำเลย ขอบน้ำใจพิธีกรรูปหล่อมาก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 ว่าซั่น เอาไปเลยยายยายยาย <laughs> พิธีกร พูดเป็นเอ็กโคไปอีก เอาถุงไปสองใบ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 เพิ่นว่า ขอบน้ำใจพิธีกรรูปหล่อมากมากมากนะจ๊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 ะเพิ่นว่า บริษัทห้างร้าน สปา บ้านพักโฮมสเตย์นะ สามารถเอาไปปลูกแล้วก็เอาไปมอบให้กับลูกค้าที่มาพักมาซื้อของ หรือมอบให้กับคนที่เรารัก นี่เห็นบอก คัก เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ และเป็นกระเช้าของชำร่วย ป้าคักคักมานี่ คุณตาวิถีไทย แบ็กกราวด์ของคุณตาวิถีไทยก็ใช่ธรรมดา นี่ขออนุญาตเอากวักพระพุทธเจ้าหลวงและแก้วสารพัดนึก ซึ่งเพิ่งออกใบตัวนี้เพิ่งออกนี่ออกมาใหม่อีกแล้วนี่เห็นบอกนี่ออกมาใหม่อีกแล้วท่านผู้ชมแทงออกมาตามๆกันเลยเนาะแล้วก็มีเง่าขึ้นมาอีกเห็นบ่นี่ต้นน้อยๆเป็น background ให้คล้าเสน่ห์ขุนแผนและคล้าเสน่ห์นางพิมพ์มื้อนี้มาแพ็คคู่มาแพ็คคู่เนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและกยะสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือเสน่ห์คล้าเสน่ห์ขุนแผน และคล้าเสน่ห์นางพิมพ์ ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจครับ ท่านผู้ชม และก็ขอขอบคุณบรรดาน้องๆสกุณาที่มาเป็นเพลงประกอบเสียงคำบรรยายของคุณตาวิถีไทยเนาะที่อยู่บนคาคบไม้ เสียงดังจิ๊บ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 อยู่ตลอดเวลาบ่เมื่อยนะบ่เมื่อยฮ้องอยู่ตลอดพุ่นนะฟังเบิ่ง